เราจะมารู้จักเรื่องของความโกรธนะคะ ความโกรธเป็นอารมณ์ที่ใกล้ตัวมากๆนะคะ แล้วก็หลายคนก็จะค่อนข้างเป็นคนหัวร้อนโกรธง่ายนะคะ ขณะที่บางคนก็อาจจะไม่ค่อยโกรธ ใจเย็นนะ แต่จริงๆความโกรธก็มีอยู่ นะคะ บ้างในความรู้สึกอะเนาะ ทีนี้ความโกรธเนี่ยค่อนข้างมีเป็นความโกรธเป็นอารมณ์ที่แรงที่สุดและมีพลังที่สุด มีพลังในการทำลายล้างที่สุดอะนะคะ เราสามารถทำบางเรื่องที่ไม่ควรทำออกไปได้เมื่อเราโกรธ แล้วก็หลายครั้งความโกรธก็ทำให้เกิดความผิดพลาด นะคะ แล้วก็พอมาแบบใจเย็นลงเนาะ ก็จะมาเสียใจภายหลัง ทีนี้วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมความโกรธจึงทำให้ เราทำสิ่งที่ไม่ควรทำออกไปได้ขนาดนั้น หรือว่าทำให้เราตัดสินใจอะไรพลาดได้ขนาดนั้น เราก็จะมาเรียนรู้ว่าความโกรธมีผลกับสมองเรายังไงนะคะ รวมถึงเราก็จะมาเรียนเรื่องการจัดการความโกรธด้วยนะคะ ว่าการจัดการความโกรธมันมีแนวทางยังไงนะคะ เพราะอย่างที่บอกความโกรธเป็นอารมณ์ที่แรงที่สุด ฉะนั้นการจัดการอารมณ์ที่แรงที่สุดไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ก็จำเป็นต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจ ในการที่จะจัดการให้อารมณ์ตรงนั้นเนี่ยเย็นลงนะคะ เบาลง ทีนี้ เราก็ต้องมาเข้าใจก่อนว่าความโกรธก็มีที่มานะคะ อยู่ๆเฉยๆเราก็ไม่ได้โกรธเนาะ แต่อยู่ๆมันต้องมีบางอย่างกระตุ้นเราเนี่ยแหละทำให้เราโกรธ เช่นสมมติว่าเราเพิ่งตื่นตอนเช้า ตื่นมาแรกๆเราอาจจะยังไม่ได้รู้สึกมีอะไรที่ทำให้เราโกรธ แต่สักพักนึงพอเราเปิดมือถือออกมา อาจจะเจอข้อมูล เจอข่าวสาร เจออะไรบางอย่างที่ กระตุ้นเราและ เช่น เราไปเจอเรื่องที่เรารู้สึกผิดหวัง เจอเรื่องที่มีการแบบถูกตัดสินนะคะ ในทางที่เรารู้สึกไม่ถูกต้อง ไม่แฟร์นะคะ หรือเราเองไปตัดสินเขาว่าเขาทำไม่ถูก ทำไม่ดี อย่างเงี้ย เราก็เกิดความขุ่นเคือง เราก็โกรธ หรือเราถูกปฏิเสธนะ เราก็รู้สึกโกรธนะคะ หรือเรารู้สึกกลัวกังวล ความกลัวกังวลก็กระตุ้นให้เรารู้สึกโกรธได้นะคะ หรือจะเป็นความรู้สึกไม่มั่นคง หรือไม่ปลอดภัยอย่างเงี้ย กระตุ้นให้เรารู้สึกโกรธได้ คือพอเราไม่มั่นคงเนี่ย เราจะรู้สึกปั่นป่วนและ รู้สึกไม่ค่อยดีแล้วนะคะ แล้วก็ พอมีเราก็อาจจะมีแบบความรู้สึกไม่โอเคอะ สถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคง หรือไม่ปลอดภัย หรือไม่โอเคกับคนที่ทำให้รู้สึกไม่มั่นคง ไม่ปลอดภัย หรือกับตัวเราเอง เราก็ รู้สึกโกรธขึ้นมาได้นะคะ หรือความรู้สึกอับอายขายหน้า อันนี้ก็มีนะคะ คือเวลาที่เรา อยู่ในสถานการณ์ที่ถูกทำให้รู้สึกขายหน้าหรืออับอายเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกโกรธได้ หรือความหงุดหงิดกระวนกระวายขัดเคืองใจอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นจุดนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเหมือนมีอะไรไม่ได้ดั่งใจ เราก็จะโกรธขึ้นมา หรือความรู้สึกกระวนกระวายข้างใน ความรู้สึกเหมือนข้างในมันไม่นิ่งเนี่ย เหล่านี้ก็กระตุ้นให้เรารู้สึกโกรธขึ้นมาได้นะคะ เมื่อความโกรธเกิดขึ้นนะคะ สมองจะทำอะไรยังไงบ้างเราลองมารู้จักกันนะคะ เมื่อความโกรธเกิดขึ้นสมองและร่างกายเนี่ยจะหลั่งสารความเครียดที่ชื่อว่าคอร์ติซอลนะคะ ซึ่งพอสารนี้หลั่งออกมาปุ๊บจะส่งผลกับเซลล์สมองหลายส่วนนะคะ ซึ่งอันนี้มีผลกับความเฉลียวฉลาดของเราลดลง และการตัดสินใจของเราแย่ลงนะคะ โดยพอคอร์ติซอลหลั่งปุ๊บจะส่งผลให้เซลล์สมองในส่วนของ prefrontal cortex ทำงานแย่ลง เพราะสมองส่วนนี้จริงๆมันทำหน้าที่ในด้านการตัดสินใจนะคะ แล้วก็ช่วยให้เรามีการตัดสินใจที่ดีนะคะ ถ้าสมองทำส่วนเนี้ยทำงานดีเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้ดีนะคะ แล้วก็ช่วยให้เราสามารถวางแผนในอนาคตได้ดีด้วย ถ้าสมองส่วนนี้ทำงานดีนะคะ แต่ว่าเวลาโกรธปุ๊บ สมองส่วนเนี้ยจะทำงานแย่ลงนะคะ จึงไม่แปลกเลยนะคะ เวลาเราโกรธปุ๊บทำไมการตัดสินใจของเราบกพร่องลงไป แล้วก็ความสามารถในการวางแผนหรือการคิดถึงอนาคตเนี่ย เสียไปนะคะ สังเกตไหมคะเวลาโกรธเนี่ยตัวเราเองหรือคนอื่นๆที่เราเคยเห็นหรือได้ยินจากข่าวเนี่ย สามารถทำอะไรออกไปโดยที่แบบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าจะกล้าทำออกไปได้ขนาดนั้น เช่นทำร้ายคนอื่น หรือบางทีฆ่าคน นะคะ หลายคนก็เป็นคนที่เรารักด้วยเนี่ย ก็ทำออกไปนะคะ โดยที่ตอนนั้นไม่คำนึงถึงผลเสียเลยว่าทำออกไปแล้วจะเกิดอะไรกับเรา จะเกิด ผลอะไรตามมาอีกมากมายใช่ไหมคะ ที่จะผลเสียกับชีวิตเราแบบระดับรุนแรงมากเลยนะคะ แต่ เพราะอะไร เพราะว่าสมองของ การตัดสินใจและการวางแผนมาทำงานแย่ลง อย่างที่บอก prefrontal cortex ทำงานแย่ลงนะคะ แล้วก็พอเราอารมณ์โกรธมันลดลงเนาะ หลายครั้งแน่นอนเลยเราเสียใจภายหลังนะคะ เวลาบางทีไม่ต้องเรื่องร้ายแรงอย่างฆ่าคนนะใช้คำพูดแรงๆเราเผลอหลุดคำด่าออกไป เผลอพูดสิ่งที่ไม่เหมาะสมออกไปที่ปกติเราจะไม่พูด โดยเฉพาะกับคนที่เรารัก แต่ว่าพอเราโกรธเราพูดออกไปแบบแรงมากเลยนะคะ แล้วพอพูดออกไปแล้วเราก็รู้สึกเสียใจอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางทีในแง่การทำงานบางทีเรารู้สึกเราถูกกระตุ้นให้เรารู้สึกโกรธแล้วเราก็เผลอพูดคำแรงๆใส่คนที่ทำงานออกไป พอเราอารมณ์เย็นเราก็รู้สึกว่าไม่ควรพูดเนาะ เกิดขึ้นจากเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดจากสาเหตุเดียวกันนะคะ คือสมองของเราเนี่ยทำงานแย่ลงนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เพราะอะไรเราถึงทำพฤติกรรมแบบไม่โอเคออกไปในตอนที่เราโกรธนะคะ เพราะ prefrontal cortex นะคะ แย่ลงนะคะ จากเวลาที่เราโกรธนะคะ มันทำงานได้ไม่ดีนัก ตัดสินใจได้แย่วางแผนคิดอนาคตถึงอนาคตเนี่ยได้แย่ลง อันที่สองคือสมองส่วนฮิปโปแคมปัสซึ่งเป็นสมองเกี่ยวข้องกับความจำเนี่ยก็แย่ลงนะคะ เมื่อเซลล์สมองส่วนนี้ ทำงานแย่ลงมีผลกับอะไร เรียกว่าความจำระยะสั้นนะคะ short term memory ตอนโกรธของเราเนี่ย มันด้อยลงและมันทำงานด้อยลงนะคะ ผลคืออะไร ทำให้เราแปลเหตุการณ์หรือรับรู้ต่อสิ่งต่างๆแย่ลงเรียกว่าเกิดภาวะจิ๊กซอว์ไม่ครบชิ้น เราจะเห็นภาพจิ๊กซอว์เป็นบางชิ้นและสมมุติว่าเราโกรธขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ถ้าสมองตอนช่วงที่เราจิตดีๆอยู่ไม่โกรธเนี่ยเราก็จะแบบมองเหตุการณ์ครบถ้วนแล้วเราก็จะตัดสินใจอีกแบบหนึ่งเช่นสมมุติว่ามีคนขับรถปาดหน้าเราแล้วเราโกรธ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราสมมุติเรามาแบบที่เราก็ไม่ได้อยากจะไปมีเรื่องกับใครใช่ไหมคะถ้าในสถานการณ์ที่จิตดีๆเราก็จะนึกออกแหละว่าเราก็ไม่ควรไปมีเรื่องกับใครแบบรุนแรงแต่ว่าตอนโกรธเนี่ยบางทีเราสามารถของขึ้นนะคะแล้วก็ไปปาดคืนแล้วก็ถ้าเขาลุยกับเราเราก็พร้อมลุยกับเขาอะไรเงี้ยนะคะบางคนเล่าว่าตัวเองเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเลยนะคะแล้วคนที่ปาดกับเรานี่ก็แบบเป็นผู้ชายที่ดูแบบตัวโตมากแล้วก็ดูแบบอาจจะทำอันตรายเราได้อย่างรุนแรงเลยเนี่ยแต่ตอนนั้นก็รู้สึกว่าก็พร้อมไฟพร้อมสู้เลยอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งเหล่านี้คือมันเกิดจากอะไรเกิดจากจิ๊กซอว์ในสมองเนี่ย มันไม่ครบชิ้นแล้วพอเราประมวลข้อมูลจริงๆตอนเราจิตดีๆเราจะรู้สึกว่าก็ไม่ควรแลก คือสมมุติถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยชีวิตเรามีค่ามากกว่านั้นเยอะนะคะมีคุณพ่อคุณแม่มีคนที่รักเราเรารักเขาอะไรเงี้ยอีกมากมายเนี่ยค่ะที่ถ้าเขาสูญเสียเราไปเขาจะเสียใจแค่ไหนแล้วตัวเราเองล่ะเราจะเสียใจกับตัวเองแค่ไหนถ้าเราเกิดเป็นอะไรไปในเหตุการณ์ เช่นปาด รถปาดกันไปปาดกันมามันไม่ได้มีค่าขนาดที่เราต้องเอาชีวิตไปแลกใช่ไหมคะในความเป็นจริง แต่ว่าสถานการณ์ที่พอแบบโกรธขึ้นมาปุ๊บจิ๊กซอว์เนี่ยข้อมูลน่ะในสมองเนี่ยมันมาไม่ครบเราก็จะโฟกัสไปกับเรื่องนั้นเลยแล้วเราก็จะลืมทุกเรื่องเลยที่จริงๆเป็นเรื่องสำคัญกว่านั้นมากนะคะคือชีวิตของเราคุณค่าของเรา แล้วก็สิ่งที่เราควรจะมีในชีวิตต่อๆไปนะคะเราจะลืมสิ้นฉะนั้นบางทีเรายอมแลกกับบางคนทั้งที่ มันไม่ควรจะเอาตัวเข้าไปแลกขนาดนั้นใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นอันที่สองเนาะจิ๊กซอว์ไม่ครบชิ้นจากข้อมูลมันมาไม่ครบนะคะจากฮิปโปแคมปัสคือสมองด้านข้อมูลมันทำงานแย่ลงอันที่3คือการลดลงของสารสื่อประสาทในสมองที่ชื่อว่าซีโรโทนินนะคะเวลาที่เกิดความโกรธปุ๊บนะคะสารที่เกี่ยวข้องกับความสุขจะทำงานแย่ลงจะยิ่งทำให้เราโกรธง่ายขึ้นเจ็บและปวดร้าวง่ายขึ้นนะคะแล้วก็เวลาที่เราโกรธสังเกตไหมคะเวลาที่เราโกรธแล้วเราก็บางทีคนบางคนนี่เป็นคนขี้โกรธหงุดหงิดง่ายเนี่ยก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความสุขนะคะเพราะอะไรเพราะว่าสารตัวนี้มันกระตุ้นให้ซีโรโทนินซึ่งเป็นสารความสุขเนี่ยทำงานแย่ลงนะคะ ถ้าเป็นต่อเนื่องหลายคนกลายเป็นว่าคนที่ยิ่งขี้โกรธมากๆกลายเป็นภาวะซึมเศร้านะคะ เพราะว่ามันมีความเรื้อรังของความไม่มีความสุขอะค่ะแบบต่อเนื่องนะคะ อันถัดไปจะมีผลกับส่วนอื่นของร่างกายและเช่นผลต่อหัวใจหลอดเลือด นะคะเมื่อเราโกรธปุ๊บเนี่ยหัวใจหลอดเลือดร่างกายทุกส่วนเนี่ยจะทำงานหนักขึ้นหมดเลยนะคะหัวใจเต้นเร็วขึ้นความดันสูงขึ้น ในคนที่โกรธเนี่ยจะ พบบ่อยเลยนะคะ ว่าอาจจะมีโอกาสเป็นโรคหัวใจได้มากกว่าคนที่ใจเย็นนะคะ หรือมีโอกาสมีผลทางโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ หรือความดันสูงนะคะ หรือบางคนก็แบบถ้ามีความดันสูงอยู่แล้ว แล้วมีภาวะหลอดเลือดที่ไม่ค่อยดีอยู่แล้วเนี่ย พอโกรธขึ้นมาบางทีมีอาการรุนแรงได้เลยนะคะ อาจจะถึงขั้นเป็นสโตรกหรือเป็นโรคหัวใจแบบฉับพลันที่รุนแรงขึ้นมานะคะ เนื้อหัวใจทำงาน เสีย หัวใจวายหรืออะไรเงี้ยนะคะ เกิดภาวะแบบที่มันอันตรายเกิดขึ้นได้อย่างรุนแรงเฉียบพลันได้เลยนะคะ เพราะว่าหัวใจและหลอดเลือดมันทำงานหนักมากตอนโกรธนะคะ ถัดไประบบย่อยอาหารเมื่อมีความโกรธเนี่ย ระบบย่อยอาหารทำงานแย่ลง เวลาเราโกรธปุ๊บเนี่ย ท้องไส้เราจะไม่ดีแล้วนะคะ ระบบย่อยอาหารเราจะไม่ค่อยดีจะท้องอืดง่าย หลายคนท้องผูกด้วยนะคะ เพราะระบบการทำงานแย่ลง บางคนอ้วนขึ้นเร็วขึ้นกว่าเดิมในคนที่มีภาวะโกรธเรื้อรังนะคะ เพราะระบบการเผาผลาญอาหารเนี่ยแย่ลงนะคะ ทำให้น้ำหนักขึ้นง่าย อันที่6คือระบบภูมิคุ้มกันร่างกายก็แย่ลง เวลามีความ โกรธเรื้อรังหงุดหงิดขัดเคืองใจอยู่เรื่อยๆเนี่ย เราก็จะเจ็บป่วยง่ายขึ้น เพราะว่าภูมิคุ้มกันเราตกลง เพราะสารคอร์ติซอล สารเครียดหลั่งปุ๊บ ภูมิคุ้มกันในร่างกายก็จะแย่ลงนะคะ ถัดไปนะคะ เป็น ระบบประสาทอื่นๆนะคะ ที่ก็จะทำงานแบบเสียสมดุลเนาะ เช่น กระตุ้นการเกิดภาวะไมเกรน ปวดศีรษะง่ายขึ้นเหล่านี้เป็นต้นนะคะ สังเกตไหมคะ แค่การโกรธขึ้นมาเนี่ยนะคะ กับร่างกับจิตใจแล้วเนาะ มีผลรวนร่างกายเราทั้งระบบถึง7ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนของสมองนะคะ ส่วนของ สารความสุข ส่วนของหัวใจ ส่วนของระบบย่อยอาหารภูมิคุ้มกัน แล้วก็ส่วนประสาท เส้นประสาทอื่นๆ มากมายเลยนะคะ ฉะนั้นพอความโกรธเกิดปุ๊บนี่หู คนที่เป็นคู่กรณีเราจะเป็นยังไงเราไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆตัวเราเนี่ยร่างกายเราเริ่มมีอาการแบบแย่แล้วนะคะ เกิดอาการพังขึ้นมาในหลายๆส่วนของร่างกายตั้งแต่สมองจนถึงทุกส่วนเลยนะคะ ไม่รวมถึงชีวิตเราจะอาจจะมีโอกาสพังต่อได้ด้วยนะคะ จากความโกรธนั้นอีกนะคะ ฉะนั้นความโกรธก็เลยเป็นอารมณ์ที่เราควรจะให้ความใส่ใจแล้วก็ดูแลอย่างเหมาะสม เราห้ามความโกรธไม่ได้นะคะ ธรรมชาติมันจะกระตุ้นอย่างที่เราพูดตอนต้น มันเกิดได้เป็นธรรมชาติตามเหตุปัจจัย แต่เมื่อโกรธแล้วนะคะ เราสามารถจัดการมันหรือดูแลมันยังไง เพื่อไม่ให้มันเกิดความเสียหาย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ทีนี้ก็จะมีหลักการนิดนึงนะคะ ว่าการจัดการความโกรธเนี่ยมันมีหลักการดังนี้นะคะ ความโกรธเนี่ยเป็นอารมณ์ที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วและลดลงได้เร็ว ส่วนใหญ่จะลดลงได้ภายใน 40 วินาที อันนี้เป็นจุดสำคัญนะคะ ความโกรธที่มันแรงมากๆเนี่ย นะคะ ที่เราว่ามันมีพลังทำลายล้างสูงมากเนี่ย เข้าจริงมันมีเวลาของมันอยู่แค่แบบไม่ได้นานมากนะ ไม่ถึงนาทีอ่ะ ประมาณอยู่ที่ 40 วินาทีนะคะ ถ้าเกิดว่า เราออกจากสิ่งเร้าอันที่หนึ่งอันที่สองคือใจเรา ไม่ไปคิดวนกับมันต่อไปเติมไปปรุงไปแต่งกับมันเพิ่มเนี่ย ความโกรธอารมณ์ตรงเนี้ยมันจะลดลง ภายใน40วินาทีเองนะคะฉะนั้นจริงๆถ้าเราสามารถจะแบบไม่ไป action อะไรใน40วินาทีนั้นตามความโกรธชีวิตเราจะเปลี่ยนเป็นหนังคนละม้วนเลยนะคะแต่ส่วนใหญ่คนเวลาโกรธปุ๊บจะพุ่งเลยทำตามสัญชาตญาณอารมณ์ของตัวเองตอนนั้นและผลเสียจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะอย่างที่เราเคยเห็นในชีวิตตัวเราด้วยแล้วก็คนอื่นด้วย แต่ถ้าเราสามารถจะสงบตัวเองใน40วินาทีโดยไม่ action ออกไปตามความโกรธเนี่ย แล้วความโกรธมันจะค่อยๆเย็นลงเนาะ แล้ว พอเราเย็นลงปุ๊บเครื่องมันเย็นลงภายใน40วินาทีปุ๊บชีวิตเราจะหนักคนละม้วนเราจะพอเราเย็นลงเนี่ยหลายครั้งเราจะไม่อยากทำแบบตอนที่เราโกรธนะคะ ทีนี้เราจะมีวิธีบริหารจัดการอารมณ์ยังไงใน40วินาทีนั้นเพื่อให้มันเกิดภาวะพลิกเกมนะคะเพื่อให้มันพลิกเกมแทนที่จะกลายเป็นหนังโศกนาฏกรรมกับชีวิตนะคะ ให้มันพลิกเกมเป็นหนังที่จบแบบ เข้าใจชีวิตนะคะเป็นหนังที่จบลงอย่างดีงามตรงเนี้ยเราจะทำยังไงนะคะวิธีการจัดการความโกรธเลยนะคะก็คือ1เวลาที่อารมณ์มันขึ้นเราต้องรู้เนื้อรู้ตัวเนาะแล้วก็ ฝึกเก็บมือเก็บเท้าเก็บปากก่อนนะคะอันนี้ง่ายๆนะคะหลักการเก็บมือเก็บเท้าเก็บปากการเก็บมือเก็บเท้าเก็บปากเนี่ยช่วยมากนะคะให้เราแบบ ยังไม่ action อะไรออกไปให้เกิดผลเสียนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่สภาพอารมณ์และจิตใจเราไม่มั่นคงไม่นิ่งมีความโกรธมีพลังทำลายล้างสูงตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นมือเท้าปากที่ action ออกไปเนี่ยมีโอกาสทำลายล้างทุกอย่างหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคำพูดก็จะพูดแรงมาก มือก็อาจจะ action อะไรออกไปรุนแรงอาจจะบางคนทำร้ายร่างกายกันนะคะอาจจะทำลายข้าวของ นะคะหรือทำลายตัวเองทำร้ายตัวเองหรือเท้าก็เช่นกันนะคะบางทีก็มีการแบบทำร้ายนั่นแหละทำร้ายตัวเราทำร้ายคนอื่นนะคะเกิดภาวะที่มันเกิดผลเสียเนาะฉะนั้น40วินาทีนั้นเป็นวินาทีทองนะคะ จังหวะที่อารมณ์ขึ้นอย่าเพิ่ง action นะคะคือให้เก็บมือเก็บเท้าเก็บปากก่อนนะคะ การออกไปตอนที่อารมณ์โกรธไม่เคยให้อะไรดีเพราะสมองเราเนี่ยมันยังไม่ทำงานไม่ดีนักนะคะอย่างที่บอกการตัดสินใจความเฉลียวฉลาดของเราแย่ลงหมดเลยข้อมูลมาไม่ครบด้วยนะคะฉะนั้นไม่ควร action หรือทำอะไรตอนที่สมองเรายังทำงานไม่ดีนะคะจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีอย่างแน่นอนนะคะ อันที่สองคือตอนหลังจากที่หนึ่งเราเก็บมือเก็บเท้าเก็บปากแล้วเนาะสองคือให้ไปดูแลตัวเองให้ร่างกายเราสงบ เย็นลงนะคะวิธีการก็หลักการง่ายๆคือหนึ่งเอาตัวเองออกจากเหตุการณ์นั้นนะคะคือถ้าเป็นไปได้ออกได้ยิ่งดีนะคะคือถ้ามันยังกระตุ้นเราอยู่เรายังอยู่ในหน้างานตรงนั้นเนี่ยบางทีมันยากเหมือนกันที่เครื่องเราจะเย็นลงเนาะ ฉะนั้นเราต้องเอาตัวออกจากสถานการณ์นั้นก่อนคือเหมือนขอเวลานอกเช่นอาจจะขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเดินออกจากสถานการณ์นั้นก่อน นะคะไปสงบตัวเองนับ1 ถึง 10นะคะ หรือจะอยู่กับลมหายใจเข้าออกช้าๆนะคะเวลานับเนี่ยต้องนับให้ครบ10ไม่ใช่นับละ10 1ละ10เลยนะอันยังไม่ถึง40วินาทีอันนั้นจะแบบไม่ได้นะคะ ต้องนับให้ครบทุกตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หลายๆรอบนะไปเรื่อยๆหลายๆรอบให้เกิน 40 วินาทีไปนะคะ เพื่ออะไรเพื่อให้เราเปลี่ยนโฟกัสแล้วก็ tone down อารมณ์ของเราด้วยการปรับลมหายใจของเราให้ช้าและลึกช้าและลึกช้าและลึกไปเรื่อยๆนะคะจังหวะที่เราอยู่กับลมหายใจช้าและลึกช้าและลึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นการปรับโทนของเราให้เย็นลงนะคะอันนี้สำคัญมากนะคะ แล้วก็พอเครื่องเราเย็นลงโอเคเราค่อย action นะคะจะพูดจะจาจะทำอะไรโอเคค่อยทำตอนนั้นเพราะว่าสมองเรากลับมาปกติแล้ว การตัดสินใจความเฉลียวฉลาดของเรากลับมาหมดแล้วอันเนี้ยค่อยทำนะคะแต่ถ้าตอนที่สมองตอนที่เรายังโกรธอยู่สมองทำงานยังไม่ดีเนี่ยอย่าเพิ่งทำอะไรออกไปเพราะ เกิดเสียหายมากกว่านะคะ แล้วก็เราสามารถจะสงบร่างกายเราด้วยอีกหลายวิธีนะคะบางคนแบบ ออกมาจากสถานการณ์นั้นแล้วยังกรุ่นอยู่ข้างในเนี่ยบางทีกิจกรรมที่เราได้ออกเหงื่อออกแรงก็ช่วย ระบายความโกรธได้ดีนะคะเช่น บางคนบอกว่าเวลาโกรธเนี่ยไปขัดห้องน้ำนะคะยิ่งโกรธเยอะเนี่ยขัดแรง นะคะยิ่งห้องน้ำยิ่งสะอาดนะคะถูเข้าไปถูเข้าไปเลยนะคะโหห้องน้ำสะอาดเอี่ยมมากนะคะก็คือใช้แรงพลังความโกรธมีพลังที่มีแบบมหาศาลเลยนะคะมันมีพลังทำลายล้างอยู่ในตัว นะคะถ้าเราไปทำเรื่องที่ไม่โอเคมันก็จะโอ้โหมันเกิดเหตุการณ์หรือเกิดผลตามมาที่รุนแรงมากเนาะซึ่งมันก็เป็นการทำลายชีวิตเราและคนอื่นนะคะแต่ถ้าเราเอาพลังที่มันมีเอาพลังสูงขนาดที่เป็นพลังทำลายล้างเนี่ยมาทำอย่างอื่นที่มันเป็นประโยชน์เช่นบางคนก็บอกว่าเนี่ยแหละขัดห้องน้ำเนี่ย พอขัดเสร็จแล้วรู้สึกเหงื่อออกเอายิ่งโกรธยิ่งถูมันเข้าไปเนี่ยนะคะโอ้สบายใจขึ้นหรือว่ากวาดบ้านถูบ้านทำอะไรที่มันได้ใช้แรงเยอะๆค่ะหรือบางคนก็ไปออกกำลังกายนะคะไปวิ่งไปตีเทนนิสไปตบ ลูกบอลไปอะไรเงี้ยให้มันมีแบบการออกแรงนะคะให้เหงื่อมันออกเนี่ย มันจะเป็นจังหวะที่ใจเราจะเย็นขึ้นจากเครื่องร่างกายที่เย็นลงนะคะภาวะที่เหงื่อออกเนี่ยช่วยเยอะนะคะจะทำให้เราใจเย็นขึ้นเครื่องเราเย็นลงนะคะ ฉะนั้นถ้าเมื่อเราอารมณ์เราเย็นลงแล้วนะคะ จากการที่เราอาจจะเอาตัวเองจากสถานการณ์นั้นจากการที่เราสงบร่างกายนับ1ถึง10อยู่กับลมหายใจช้าช้าลึกๆนะคะหรือไปทำกิจกรรมที่มีการแบบได้ออกแรงได้เอาเหงื่อออกอย่างแบบในฐานะที่เป็นลักษณะที่เป็นประโยชน์เนี่ยไม่เป็นอันตรายกับตัวเราเนี่ย อารมณ์เราจะเย็นลง เมื่อเราเย็นลงและ ความคิดความอ่านเข้าที่แล้วเนี่ยโอเคเราค่อย action เพราะว่าสมองนี่คือศูนย์บัญชาการของพฤติกรรมที่ดีนะคะถ้าเกิดสมองมันยังทำงานไม่เต็มที่อย่าเพิ่ง action เพราะว่าศูนย์บัญชาการเรายังไม่เต็มที่โอกาสผิดพลาดจะสูง ซึ่งเวลาเราโกรธแน่นอนเวลาจะทำอะไรเราอยากจัดการอีกฝั่งใช่ไหมคะฉะนั้นการจัดการอีกฝั่งก็ควรจะจัดการให้มีประสิทธิภาพเหมือนกันเนาะไม่ใช่ทำไปตอนที่เราเองสมองเรายังบกพร่องอยู่เลยอ่ะฉะนั้นประสิทธิภาพในการจัดการเราจะไม่ดีโอกาสเสียเปรียบเราก็จะยิ่งเยอะนะคะฉะนั้นเวลาจัดการเนี่ยให้ใจเราเย็นลงเครื่องเราเย็นลงแล้วเราค่อยจัดการสถานการณ์นั้นด้วยสถานการณ์ที่สมองเราทำงานได้ดีคุณภาพของสมองที่ดีจะทำให้คุณภาพของการจัดการของเราดีขึ้นนะคะ อีกอันนึงที่ขอฝากไว้ในตอนท้ายเลยนะคะว่า บางทีเนี่ยฮะเราก็มักจะแบบวนเนาะบางทีเรื่องก็จบไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยจบไปเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีนะคะบางทีเป็น10ปีก็มีนะคะแต่เรายังเก็บความแค้นอยู่แค้นไปแค้นมาเก็บมาวนวนไปวนมาเกี่ยวกับเรื่องที่เราแค้นเคืองไม่จบไม่สิ้นนะคะ อันนี้ต้องฝึกเท่าทันแล้วว่าเราหยิบเรื่องที่มันก็ผ่านไปแล้วเนี่ยเอามาเป็นประเด็นเพราะว่าจริงๆหลายเรื่องมันก็แก้อะไรไม่ได้แล้วนะคะคือมันผ่านไปแล้วคนเขาทำไม่ดีกับเราเขาก็ทำไปแล้วนะคะเขาทำแย่ๆใส่เราเขาก็ทำไปแล้วนะคะเราหยิบขึ้นมาวนก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่มีสติเราจะ ถูกความคิดมันชักนำเนาะแล้วเราก็ไม่รู้ตัวฉะนั้นเราต้องฝึกสตินะคะฝึกสติเรารู้เท่าทันความคิดด้วยว่าเอ้ยตอนนี้เราเผลอไปคิดวนกับ เนี่ยแหละอะไรก็ไม่รู้เนาะเต็มหัวไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็พอคิดปุ๊บจิตก็โกรธเนาะโกรธปุ๊บร่างกายเราก็แย่นะเราก็เกิดทั้งอารมณ์ที่เจ็บปวดเนาะจากความโกรธนั้นร่างกายเราก็เริ่มไม่ดีและเริ่มใจสั่นเริ่มไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ยจากความโกรธฉะนั้นถ้าเกิดเรามีสติเราเท่าทันมันแล้วเราสัมผัสได้ว่าร่างกายเราแย่เนี่ย เราควรจะกลับมาดูแลร่างกายเราก่อนนะคะอันนี้มีคนคนหนึ่งเคยพูดเลยนะคะว่าพอเขาโกรธอะแล้วเขาก็แบบรู้ตัวขึ้นมาว่าเขากำลังคิดเรื่องเดิมๆในอดีตที่คนทำไม่ดีกับเขาแล้วเขาโกรธขึ้นมาเนี่ยแล้วเขารู้สึกว่าจิตเขาไม่มีความสุขอะ พอคิดปุ๊บจิตไม่มีความสุขเขาเริ่มรู้สึกไม่คิดดีกว่าเพราะว่าเขาอยากมีความสุข แล้วก็คนคนนั้นก็ไม่ได้มีค่าอะไรเขาขนาดนั้นนะคะ แต่คนที่มีค่ากับเขามากจริงๆคือตัวเขาเองฉะนั้นเขาอยากเห็นตัวเองมีความสุขแล้วเขาก็มีค่าคู่ควรที่จะมีความสุขได้แล้วนะคะฉะนั้นเขาก็เลิกคิดแล้วก็คือแบบพอรู้ตัวเนาะพอรู้ตัวแล้วว่าคิดปุ๊บจิตไม่มีความสุขเนี่ยใจมันจะฉลาดนะคะมันจะเลือกทางของมันว่ามันควรจะเลือกทางให้ใจเรามีความสุขเนาะอ่ะมันก็มีความปล่อยออกไปได้มากขึ้นนะคะความปล่อยตรงนี้จะเกิดขึ้นได้เมื่อเราเนี่ยเติมสตินะคะให้กับ จิตใจของเรานะคะเมื่อจิตใจเรามีสติมันก็จะเท่าทันและว่าเราเผลอตกร่องไปคิดเรื่องเก่าๆอีกแล้วเนี่ยค่ะก็ แล้วก็คิดปุ๊บจิตก็ไม่มีความสุขเนาะ ก็ไม่ใช่ทางแล้วเนาะที่เราอยากจะให้ชีวิตเราตอนนี้เป็นแบบนี้นะคะชีวิตเราควรจะมีความสุขนะคะแล้วก็คนที่ทำไม่ดีกับเราก็มันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วเนาะตอนนี้เป็นคนสำคัญที่สุดคือตัวเราเองแล้วเราก็เลือกได้นะคะที่เราจะไปคิดวนกับเรื่องเก่าๆแล้วเราก็ไม่มีความสุขหรือเราจะใช้ชีวิตกับปัจจุบันที่มีอะไรดีๆหลายอย่างนะคะให้มีความสุขดีกว่านะคะ ก็อันนี้ก็ฝาก ทิ้งท้ายนะคะว่า ความโกรธเนี่ยเป็นอารมณ์ธรรมชาตินะคะ เราห้ามไม่ได้อย่างที่บอกเนาะมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของชีวิต แต่เราเรียนรู้ที่จะรู้จักมันได้ เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้อย่างเหมาะสม และก็เรียนรู้ที่จะช่วยลดความบาดเจ็บ และความเสียหายจากความโกรธได้นะคะ เมื่อเราเข้าใจที่มาที่ไปของความโกรธ แล้วก็รู้จักวิธีจัดการความโกรธอย่างเหมาะสมนะคะ อย่างที่ได้คุยกันไปในวันนี้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่มาร่วมรับฟังกันนะคะ แล้วก็ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ในการดูแลตัวของทุกท่านเองนะคะ เวลาที่มีอารมณ์โกรธเกิดขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ